สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2564 กศน.อำเภอโกสัมพีนคร เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2564 กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้ดำเนินการจัดเตรียมสนามสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ วัดเกาะรักเสียดนอก และกศน.อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 2 ถึง 3 ตุลาคม 2564 กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้ดำเนินการสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ วัดเกาะรักเสียดนอก และกศน.อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร ได้รับการนิเทศจากนายพีรพงษ์ รุ่งเรืองศิลป์ รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดมหาสารคาม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 10 ตุลาคม 2564 สทศ.และกศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้ดำเนินการสอบเอเน็ตครั้งที่ 1 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ โรงเรียนบ้านคลองเมือง อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร วันที่ 11 ตุลาคม 2564 ว่าที่ร้อยตรีนิชพล บุญมา วงศ์กันหา และนางสาวพัทยา พรหมสายใจ ได้เข้าร่วมกับสำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร ได้ไปดำเนินการตรวจข้อสอบปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษาตอนต้น มัธยมศึกษาตอนปลาย ณ กศน.ภาคเหนือ จังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2564 กศน.อำเภอโกสัมพีนคร ได้ดำเนินการสอบซ่อมปลายภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 ระดับประถมศึกษา ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ณ กศน.อำเภอโกสัมพีนคร จังหวัดกำแพงเพชร เมื่อวันที่ 28 และวันที่ 29 ตุลาคม 2564 นายสุเทพ ต่อพล ครูชำนาญการ และนางสาวพัทยา พรหมสายใจ เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การตรวจสอบความถูกต้องและการจัดทำข้อมูลผลการเรียนเฉลี่ย และค่าเปอร์เซ็นไทล์ และการตรวจไขว้ ณ สำนักงาน กศน.จังหวัดกำแพงเพชร